บางทีสถานการณ์ก็บีบบังคับให้คุณต้องใช้เงินด่วน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามนะ หรือแม้แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดในชีวิตประจำวันที่จะต้องใช้เงินทันที แต่คุณไม่อยากจะกู้ยืมเงินจากใคร ไม่อยากจะมีหนี้ที่มันมากเกินไปใช่ไหม ฉะนั้นวันนี้คุณมาดูตัวนี้ เขาเป็นเงินสดๆที่อาจจะเป็นคำตอบให้กับคุณได้นะ ในยามที่คุณฉุกเฉินแบบนี้เอง
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้ สินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลที่ให้คุณเข้าถึงเงินสดได้สะดวกและง่ายกว่า นั่นก็คือบัตรกดเงินสด แคชจอย อีซี่ เพียงแค่คุณมีบัตรนี้เนี่ย คุณก็สามารถจะเบิกเงินสดได้นะ จากตู้ ATM หรือเอาไปซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ตามร้านค้า ก็สามารถทำได้เลย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน สะดวกสบายแบบนี้ใครก็สามารถใช้ได้ ซึ่งเงื่อนไขในการสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ ขอแค่คุณเนี่ยเป็นคนไทยมีสัญชาติไทย อายุ 20 จนถึง 60 ปี แล้วก็มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป คุณก็สามารถสมัครได้แล้วนะ คุณเองควรจะมีอายุงาน 4 เดือนขึ้นไป รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ แค่นี้คุณก็พร้อมสำหรับการสมัครบัตรกดเงินสดแคชจอย อีซี่ แล้ว และอีกหนึ่งข้อดีของบัตรนี้คืออัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกด้วย สูงสุดคิดไม่เกิน 25% ต่อปี ซึ่งหมายความว่าดอกเบี้ยจะคำนวณจากยอดเงินที่คุณใช้จริง แล้วมันจะลดลงตามยอดเงินที่คุณชำระคืนเข้ามา การชำระคืนหนี้ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆ สามารถจะชำระขั้นต่ำ 3% ของยอดเรียกเก็บ หรือไม่ต่ำกว่า 300 บาท แต่ว่าจำนวนไหนล่ะ มันจะสูงกว่ากัน ทีนี้ถ้าหากคุณชำระมากกว่ายอดขั้นต่ำที่เขาเรียกเก็บ ก็จะช่วยลดดอกเบี้ย และทำให้หนี้ของคุณนั้นหมดเร็วขึ้นด้วย ลองจินตนาการดูนะ สมมุติว่าคุณขับรถไปทำงานตามปกติทุกวัน แล้ววันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น รถคุณเสียระหว่างทาง จะต้องใช้เงินซ่อมทันที แล้วคุณเองก็ไม่ได้มีเงินสดสำรองในมือ กรณีแบบนี้แหละ บัตรกดเงินสดแคชจอย อีซี่ ก็ช่วยคุณได้ทันที ไม่ต้องไปยืมใคร เพียงแค่กดเงินจากตู้ ATM ก็พร้อมจ่ายกันได้เลย ซึ่งบัตรใบนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะ ในยามที่คุณต้องการเงินด่วนจริงๆ แต่ต้องอย่าลืม ถ้าหากคุณเลือกจ่ายขั้นต่ำอย่างต่อเนื่อง ดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้น แล้วก็จะใช้เวลาในการชำระหนี้ทั้งหมดเนี่ยนานขึ้นด้วย ทีนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยควรจะชำระหนี้ในจำนวนที่สูงกว่าขั้นต่ำนะ เพื่อให้การชำระหนี้ของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ประหยัดดอกเบี้ยมากขึ้นด้วย ใครที่สนใจอยากจะสมัครบัตรกดเงินสดแคชจอย อีซี่ คุณเองสามารถยื่นเอกสารการสมัครได้หลายช่องทางกันเลย ช่องทางแรกผ่าน แคชจอย Mobile Application โดยคุณสามารถทราบผลการสมัครเบื้องต้นได้ทันที ช่องทางที่ 2 ผ่านเว็บไซต์ของ kbgcapital.co.th แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะ ในวันทำการถัดไป และช่องทางสุดท้าย ใครที่จะยื่นเอกสารการสมัครสินเชื่อผ่อนโทรศัพท์มือถือทำได้ยื่นด้วยตัวเองที่สาขาเจมาร์ททั่วประเทศ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกผ่อนได้นะ ตั้งแต่ 12 เดือนจนถึง 60 เดือนอีกด้วย และหากว่าคุณกำลังมองหาวิธีที่สะดวกและรวดเร็วในการเข้าถึงเงินสดในยามฉุกเฉินแบบนี้ บัตรกดเงินสดแคชจอยอีซี่อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้ หากคุณสนใจสมัครบัตรนี้ ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจกันด้วยนะ และขอให้การใช้เงินของคุณคล่องตัวขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากเราด้วย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ